พูดถึงพิ้งกี้กันก่อนเลยนะคะ คือยังคงเป็นการพูดถึงอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับกรณีดราม่าที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งแชร์คลิปวิดีโอของนางเอกสาวชื่อดังพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชขณะเดินออกจากสนามบินนะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่นราธิวาสแต่ดูเหมือนคุณเขาไม่ยินดีเลยหน้าแบบจุดๆๆคุณเขาคงเหนื่อยละมั้งแล้วก็แฮชแท็กพิ้งกี้จนก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อนบนโลกโซเชียลล่าสุดพิ้งกี้ก็ชี้แจงเรื่องดังกล่าวแล้วค่ะ
ดิฉันขอแก้ข่าวณตรงนี้เลยว่าดิฉันปวดฉี่ และที่ดิฉันกำลังก้มกดโทรศัพท์อยู่ดิฉันพยายามรวบรวมสมาธิเพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมายได้โดยเร็ว ฉันกั้นฉี่ตั้งแต่ที่สนามบิน ยังไม่ทันขึ้นดิฉันก็ปวดฉี่แล้วกระทั่งมาถึงสนามบินค่ะด้วยความแตกตื่นและเพิ่งตื่นนั้นดิฉันพยายามหลับไปเลยค่ะหลับไปเลยค่ะเพื่อให้ลืมฉี่ค่ะและทันใดนั้นพอลงสนามบินดิฉันไม่คิดว่าจะมีใครมาหน้าของดิฉันเลยเป็นแบบ มีบุคคลคนหนึ่งนะคะถ่ายรูปดิฉันข้างนอกตอนนี้เราดีกันแล้วนะเราต้องบอกก่อนและเราก็รีบไปโดยไม่ทันมองเขาต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่สามารถทักทายหรือโบกไม้โบกมือเพราะ จุดสมาธิของดิฉันคือการเข้าห้องน้ำปวดฉี่
เช่นเดียวกับสาวแพรว แพรววณิชรองมิสซูปราปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะที่กลายเป็นประเด็นดราม่าเบาๆหลังผู้ใช้ TikTok โพสต์คลิปช่วงที่แฟนคลับมารอรับแพรวที่สนามบินก็ปรากฏว่ามีคนเนี่ยเข้าไปขอลายเซ็นขอถ่ายรูปกันเยอะเลยโดยหนึ่งในนั้นก็คือน้องนักเรียนหญิงที่สวมชุดเนตรนารีเธอยืนรอจังหวะอยู่นานค่ะก่อนจะเข้าไปขอถ่ายรูปกับแพรวแต่จังหวะนั้นนะคะแพรวหันไปตอบน้องนักเรียนว่ารอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็หันไปแจกลายเซ็นให้แฟนคลับอีกด้านก่อนจะมีสตาฟเนี่ยเข้ามาบอกน้องเนตรนารีให้ถอยไปยืนรอก่อนแต่ที่เป็นประเด็นจนชาวเน็ตจับจ้องกันก็คือตอนที่น้องเขายืนรอถ่ายรูปเนี่ยมีแฟนคลับอีกหลายคนเข้ามาแซงคิวถ่ายรูปจนเหมือนกับน้องเนี่ยถูกเมินไปเฉยๆเลยค่ะ จนทำให้หลายๆคอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวในวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางล่าสุดนะคะทั้งแพรวและน้องคนดังกล่าวก็เคลียร์ใจเป็นที่เรียบร้อยโดยสาวแพรวก็ได้ไปหาน้องถึงที่ค่ะ
ก็คือช็อตที่มันทำให้ทุกคนเข้าใจผิดคือช็อตที่คิดว่าน้องโดนกันออกไป ช็อตที่มันเป็น part ที่เราหันไปคุยกับน้องว่าแป๊บนึงนะ เพราะว่าเรากำลังจะเซ็นลายเซ็นให้กับคนที่เข้ามาก่อน ซึ่งอย่างที่เราพูดไปในไลฟ์ของเราเมื่อคืนว่า เพราะว่ามันมันตีได้หลายความมากเพราะว่าคนไทยก็คือ first come first first serve อะคือใครมาก่อนเราก็อยากที่จะมีมารยาทในการให้คิวของคนที่มาก่อน
ใช่
เราไม่ได้จะปฏิเสธน้องเราบอกว่าน้องรอแป๊บนึงแล้วในช่วงที่นาทีนั้นที่มันฉุกละหุกแล้วอย่างที่บอกว่าคนที่ต้องทำงานเขาก็ต้อง run คิวต้องทำทุกอย่างมันทันตามเวลาที่มันเกิดขึ้นของอีเวนต์สุดท้ายแล้วเราก็ได้กลับมาถ่ายรูปกัน เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับน้องไปแล้วก็เราก็ขอโทษน้องไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำให้น้องรอนาน หรือว่าเราทำให้น้องเสียความรู้สึก ซึ่งก็เราคุยกันไปแล้วเนาะเราก็เราเราแค่อยากจะให้ทุกคนที่ดูอยู่เข้าใจว่าเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะปฏิเสธใครเลย ไม่เลยแม้แต่สักคนเดียว
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ